นิทานเรื่องกิ้งก่าสีเสียง คลาร่ากับเมืองดนตรีลอยฟ้า เป็นเรื่องราวของกิ้งก่าน้อย ผู้มีพรสวรรค์พิเศษในการสร้างสรรค์เสียงดนตรี ที่จะพาเราไปผจญภัยในโลกแห่งท่วงทำนองและความกลมเกลียว คลาร่ากิ้งก่าสีเสียงกำลังฝึกฝน การเปลี่ยนสีตามทำนองเพลงที่เธอได้ยินอยู่ในป่าที่เงียบสงบ อย่างมีความสุข ทันใดนั้นคลาร่าก็ได้ยินเสียงเพลงแผ่วเบา และไพเราะลอยมาจากฟากฟ้าสูงทำให้เธอรู้สึก ประหลาดใจและอยากรู้อยากเห็น คลาร่าตัดสินใจที่จะตามหาต้นกำเนิดของเสียงเพลงนั้น เธอเริ่มออกเดินทางผจญภัยผ่าน ป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยสีสันสดใส ระหว่างทางคลาร่าได้พบกับเมโลดี้เบิร์ดนกน้อย สีฟ้าสดใส ผู้ชื่นชอบการร้องเพลงเหมือนเธอ ทั้งสองจึงตัดสินใจเดินทางไปด้วยกัน เมโลดี้เบิร์ดเล่าเรื่องเมืองดนตรีลอยฟ้า ให้คลาร่าฟังเมืองที่ทุกสิ่งเป็นเสียงเพลง และความกลมเกลียวทำให้คลาร่าตื่นเต้นมาก ทั้งสองเดินทางผ่านทุ่งดอกไม้เรืองแสง และลำธารใสพวกเขาเต็มไปด้วยความหวังและจินตนาการ ถึงเมืองแห่งเสียงเพลงที่กำลังจะไปถึง พวกเขามาถึงถ้ำเก่าแก่ที่นั่นพวกเขาได้พบสฟิงไซราผู้พิทักษ์ปริศนาที่จะทดสอบพวกเขา ด้วยปริศนาเสียงเพลงแสนยาก สฟิงไซราให้ปริศนาเกี่ยวกับเสียงสะท้อนที่ไม่มีวันจบ ซึ่งคลาร่าต้องใช้ความสามารถพิเศษของเธอ ในการไขปริศนานี้ คลาร่าหลับตาลงแล้ว สร้างทำนองเพลงที่ไม่มีวันจบสิ้นด้วยสีสันที่สลับซับซ้อน ปริศนาจึงถูกไขออกสำเร็จ สร้างความประหลาดใจให้สฟิงไซร่ามาก สฟิงไซร่าประทับใจในพรสวรรค์ของคลาร่า เธอจึงชี้ทางไปสู่เมืองดนตรีลอยฟ้า พร้อมอวยพรให้ทั้งสอง ประสบความสำเร็จ ในที่สุดทั้งสองก็มาถึงขอบเขตของเมืองดนตรีลอยฟ้าที่เต็มไปด้วยอาคารรูปเครื่องดนตรี และเมฆสีรุ้งอันสวยงาม แต่ก็ลังเลที่จะเข้าไป พวกเขาคิดว่าเพลงของตนอาจไม่เหมาะกับเมืองที่มีแต่เสียงเพลงอันไพเราะ เพราะเพลงของคลาร่าเป็นเพลงที่แตกต่างและไม่เหมือนใคร แต่แล้วริทึมสควอเรลและฮาร์โมนีบีกลุ่มผึ้งนักร้องก็ปรากฏตัวขึ้น พวกเขาสนับสนุนให้คลาร่าแสดง ดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอออกมา คลาร่าเมโลดี้เบิร์ดริทึมสควอเรลและฮาร์โมนีบีจึงร่วมกันบรรเลงบทเพลงอันไพเราะที่ผสมผสานเสียง และสีสันเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ชาวเมืองดนตรีลอยฟ้าที่เป็นกลุ่มสัตว์นักดนตรีทุกตัวต่างประทับใจในบทเพลงใหม่นี้ พวกเขาเฉลิมฉลอง พร้อมกับต้อนรับคลาร่าและเพื่อนๆด้วยความยินดี คติสอนใจของเรื่องนี้คือ การยอมรับและแบ่งปันพรสวรรค์พิเศษของตนเอง สามารถนำพาความสุขและความกลมเกลียวมาสู่โลกได้เสมอ